สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เพื่อนเพื่อน สมาชิก FC ที่เข้ามาใหม่ๆทั้งคนเก่านะ เอาเข้มข้นกันไปทุกขณะนะเลขกระแสก็แรงเลขคำนวณก็แรง เลขฝันก็แรงเลขผีบอกก็แรงน้ำมันแรงมา เยอะจริงๆนะ แต่ว่าความแรงจะ ไปที่ศาลใหม่ตะเซ หรือเรียกคำนวณกันนะ เยอะมากนะครับผม ไม่รู้ว่าจะจับฝั่งไหนดีนะ ปู่เยี่ยมก็มีแนวทางมาให้ รับฟังรับชมนะ ใช้วิธีการ คำนวณอย่างเดียวนะครับผม ว่าเลขจะมาตามกระแสหรือไม่ นะฮะ ตามชมกันก่อนนะครับผม เลขงวดนี้จะมาแบบไหนนะฮะ จะมาแบบไหนจะมาแบบไหนนะฮะ จะมาแรงเหมือนเดิมไหมนะฮะ งวดที่แล้วปู่เยี่ยมบอกว่าตัดทิ้งไปเลย72ออกแล้วรับรองไม่ออกอีกงวดนี้ยังติดมาอีกนะเลข72ถ้ามาถึง3 ครั้งแล้วก็ ไม่ยอมไปเลยแหละนะฮะตามรับชมเลยนะครับไม่เสียเวลา นะฮะ ตามรับชมกันเลยเราเอาเลขตัวไหนขึ้นก่อนนะฮะ เลขสลับฟันปลาว่ากันไปแล้วนะ วันนี้ก็มา ติดตามเลขสอดแนมกันก่อนนะ คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับผม วันนี้ก็จะทำให้ชมอีกนะ เรียกว่า เลขสอดแนมที่จับ3ตัวบนก็ได้2ตัวบนก็ได้นะอยู่ในชุดสอดแนมนะ เราจะใช้หลักหน่วยทำนะนี่ หลักหน่วยนะ2กับ2นี่นะ ไม่เขียนให้ดูนะแต่ว่าจะโชว์ให้ดูนะครับเพื่อไม่ให้มันบัง นะครับผม ตามชมเลยนะครับ เราเขียนเสร็จแล้วเราก็มาดูกันว่าเขียนยังไงนะฮะ3นะ3 4 5ไล่ไปเลยนะ3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 9 0 1 3 4 5หลังมา6 7 8ทางนี้นะ6 7 8 9 0 1 2 3 4เรามาตามเลขวิ่งนะวิ่งตัวไหนวิ่งตัวไหน3บวก3ได้6นะเขียนฝั่งนี้ละกันนะวิ่ง 6 7 8นะ ตัววิ่งนะ678เราจะวงกลมไว้ตัววิ่งนะ678นะตัวนี้นะ ตัวนี้นะตัว1 678ตัวนี้ก็678ตัวเดิมกันอีกนะ678แต่มันจะวิ่งมาอย่างนี้นะปั๊บมาอย่างนี้นะครับผม วิ่งปั๊บไปทางนี้มันไม่ไปของเก่านะมันจะมาของใหม่นะ678ตัววิ่งมานะมันจะมาทางนี้เสมอนะครับผม เรามาดูฝั่งนี้นะ ฝั่งที่งวดวันที่1 ตุลานี่นะ เราก็เอาหลัก2มาเขียนครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0 2 3 4เรามาตั้ง5 6 7ทางนี้นะ5 6 7 8 9 0 1 2 3เอาจบนะ เลขวิ่งตัวไหนครับผม ขออนุญาตเขียนวิ่งให้ดูนะ วิ่งวิ่งวิ่งเอาสี นี้ดีกว่าจะได้ตัดกันนะ3 บวก 2เป็น5นะวิ่ง5 6 7นะฮะ ถ้าวิ่ง5 6 7แล้ว5 6 7อยู่ตรงไหนเรา แคปไว้นะ ครอบไว้ นี่5 6 7อยู่ตรงนี้นะ จะต้องวิ่งมาใส่ทางนี้นะฮะ แต่ว่าเรามีวิธีจับตัวเลขนะฮะ วิธีจับมาจับยังไงตามชมนะครับผม เรามีวิธีจับเลขก็คือขีดเส้น แนวทะแยงลงมาเนี่ยนะเสด็จลงมา3 7 1 4 8 2 5 9 3 6 0 4ก็จะได้เลขทั้ง3ตัว2ตัวดังนี้นะครับผม เขียนให้ดูหน่อยได้ตัวไหนบ้างครับจะเขียนให้ชมนะ3 7 1ได้เลข7172ครับผมชุดนี้2ตัวนะ ต่อไป482เห็นไหมเห็นไหม482ได้เลขที่8 4 8 2 8 2 8 3ครับผม ต่อไป593ครับผม ได้เลข9394ครับ ต่อไป604ครับ ได้เลขตัวไหนฮะ ได้0405 ถ้าหลักร้อยนะ หลักร้อยตรงนี้ให้เราแทนกันนะให้เราแทนด้วย ตรงนี้นะ3แทนด้วย8นะ4แทนด้วย9 5แทนด้วย0แล้วก็6ตัวนี้แทนด้วย1นะฮะ เป็น104 105นะเอาตรงๆแล้วก็แทนกันนะฮะ มันออก72ใช่ไหม เราจะได้ตัวเลขที่371 371 372 871 872เข้ามุมนี้นะ เราตามมาดู ฝั่งนี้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  ฝั่งนี้มาสเลดกันแล้วจะมาตัวไหนนะตามชมนะ ปากกาก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ260นะ260อ้าว261นะ2ตัวได้ที่60กับ61อ้าว371เห็นไหม371กับ372 2ตัวได้ที่71 72นี่ยังตามมาติดอีกใช่นะ72 71นี่นะ482นะ กับ483อ้าวได้82 83นะ2ตัว593นะ กับ594หลักร้อย93กับ94สำหรับทางนี้เป็นชุด2ตัวบนนะ จะได้ประมาณนี้ ทางนี้เป็นฝั่ง3ตัวบนนะ เอาหลักร้อยถ้าไม่มา3 4 5นี่ตามที่เขาว่านี่มันจะมาตัวไหนนะให้เราแทนกันอย่างนี้นะ ร้อยนะแทน2ด้วย7ก็แล้วกันนะแทน3ด้วย8แทน4ด้วย9แทน5ด้วย0นะ ก็คือ593เนี่ยเป็น093กับ094ได้ตรงนี้นะฮะ สำหรับ482 483แล้วก็แทนด้วย9ได้นะเป็น982 983ได้นะ สำหรับ371กับ372ก็แทนด้วย8นะ871 872นะฮะ อ้าว272มันออก872นี่เห็นไหมมันมาออกเลขตรงที่เราแทนค่าแทนกันนี่เห็นไหม ออก72นะออกตรงนี้นะออกไปแล้ว แสดงว่า60 61 71 82 83จะต้องออกอยู่บริเวณนี้แหละนะ ตัวไหนก็ไม่ทราบนะครับผม หลักร้อยแทนกันมีแค่นี้นะ สำหรับงวดนี้นะครับผม ใครชอบตัวไหนนะ บอกไม่ได้ว่าจะออกตัวไหนนะเลขสวยๆทั้งนั้นเลยนะ 6183 6082 71เนี่ยมันไปได้หมดนะ แม้กระทั่ง9394นะครับผม คอย เราจะพิสูจน์กันวันที่1นะ กรกฎาคม2566นะครับผม เราก็ดูเทียบใส่กันนะ เลขสอดแนม3และ2ตัวบนนะ ฝั่งนี้แทนค่าหลักร้อยนะเห็นไหมเห็นไหม มันออก272นะฮะ372 371 372เฉียดเฉียดนะงวดนี้แทนค่าก็ยังไม่ชนนะแต่เลข2ตัวก็ชน นะครับผม2ตัวมันชนนะ ชน72นะครับเข้านะฮะ วันนี้ก็เข้าไปแล้ว72เหลืออีกพวกนี้หรือจะออก72ตัวเดิม ผมจะบอกว่าเอาทิ้งเข้าป่าเหมือนเดิม72ไม่ต้องเอานะ ถ้าเอาได้ก็60 61 71 82 83 93 94มีประมาณเท่านี้แต่94เกินพิกัดแล้วนะแต่ตัวรับมันเนี่ยเรามาดูตัวรับมันนะ เราดูตัวรับ3แทนค่าด้วย8 8บวก3เป็น11เลขวิ่ง1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3มี5มี4ตัวนะ งวดนี้2แทนค่าด้วย7 7บวก3 7บวก3เป็น0นะ0 1 2เหลือ5ตัวเหมือนเดิมนะ0 1 2นะครับผม เหลือ5ตัวเหมือนเดิมมาเขียนให้ชมหน่อย5ตัว ตัวไหนบ้างนะ0 1 2 6 0 6 1 7 1 7 2แล้วก็8 2 3ขาดย่อยเลย3ไม่มีเลยนะ72ตัวเดิมก็ยังมายืนโชว์กับเพื่อนอีก อำลาพาจากเท่านี้นะครับผม หมดเวลาพอดีไปแล้วไปแล้วขอให้โชคดีกันนะวันพรุ่งนี้